3 สุขศึกษาป.3 1 ข้อสอบวิชาสุขศึกษาป.3 หน่วยที่ 7 การดูแลฟันของเรา 1. ฟันซี่ใดมีหน้าที่กัดอาหาร 1. ฟันกราม 2. ฟันหน้า 3. ฟันเขี้ยว 4. ฟันกรามน้อย ตอบข้อ 2 ฟันหน้า 2. เวลาปวดฟันหรือเสียวฟันเป็นการรับรู้ความรู้สึกที่บริเวณใดของโครงสร้างของฟัน 1. เนื้อฟัน 2. รากฟัน 3. โพรงประสาทฟัน 4. เคลือบฟัน ตอบข้อ 3 โพรงประสาทฟัน 3. ใครปฏิบัติตนในการแปรงฟันได้อย่างเหมาะสม 1. นิดแปรงฟันหลังดื่มน้ำเปล่า 2. แนนแปรงฟันหลังเข้าห้องน้ำ 3. นกแปรงฟันทุกชั่วโมง 4. หน่อยแปรงฟันหลังตื่นนอน ตอบข้อ 4 หน่อยแปรงฟันหลังตื่นนอน 4. สิ่งใดในยาสีฟันที่ช่วยทำให้ฟันแข็งแรง 1. สี 2. กลิ่น 3. รสชาติ 4. ฟลูออไรด์ตอบข้อ 4 ฟลูออไรด์ 5. แปรงสีฟันลักษณะใดไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ 1. ขนอ่อน 2. ด้ามจับถนัดมือ 3. หัวแปรงมีขนาดใหญ่ 4. ขนแปรงทำด้วยไนลอน ตอบข้อ 3 หัวแปรงมีขนาดใหญ่ 6. ส่วนใดของฟันที่มีหน้าที่ป้องกันเนื้อฟันจากการบดเคี้ยวอาหาร 1. รากฟัน 2. เคลือบฟัน 3. ขากรรไกร 4. โพรงประสาท ตอบข้อ 2 เคลือบฟัน 7. การกินอาหารประเภทใดที่ทำให้ฟันแข็งแรงขึ้น 1. นม 2. กะทิ ชุดที่ 1 หน้า 2 จาก 3 สุขศึกษาป.3 2 3. ข้าว 4. น้ำตาล ตอบข้อ 1 นม 8. ถ้าเราจะแปรงฟันกรามบนควรทำอย่างไร 1. ปัดขนแปรงขึ้น 2. ปัดขนแปรงลง 3. ถูไปมาบนตัวฟัน 4. วางแปรง 90 องศากับตัวฟัน ตอบข้อ 2 ปัดขนแปรงลง 9. ถ้าแปรงฟันไม่สะอาดจะเกิดผลเสียอย่างไร 1. ฟันผุ 2. ฟันเก 3. ฟันคุด 4. ฟันขาว ตอบข้อ 1 ฟันผุ 10. สิ่งใดที่ไม่ควรทำในการแปรงฟัน 1. แปรงฟันแรง ฮ่าฮ่า 2. แปรงลิ้นหลังแปรงฟัน 3. ไม่ใช้แปรงสีฟันที่บานแล้ว 4. แปรงสีฟันไปตามทางของเหงือก ตอบข้อ 1 แปรงฟันแรง ฮ่าฮ่าหน้า 3 จาก 3 สุข